สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกับครูนิวยอนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของเรื่องเดิมครั้งที่แล้วแบบฝึกหัดที่ 1.4 คือ เกี่ยวกับสมบัติการสลับที่นะคะของการบวกแล้วก็การคูณ นะคะ คราวนี้ค่ะแบบฝึกหัดที่ 1.5 นะคะจะแตกต่างจาก 1.4 อย่างไรนะคะ บอกเลยว่าไม่แตกต่างค่ะ ง่ายๆนะลูกนะแบบฝึกหัดที่ 1.5 นะคะที่จะให้หนูทำเนี่ยก็ อ่านโจทย์นะคะคือจงเติมตัวเลขลงในช่องว่างเพื่อทำให้ประโยคนั้นเป็นจริงนะคะประโยคนั้นเป็นจริงก็คือความสมเหตุสมผลแหละนะคะมาดูครั้งที่แล้วบอกไว้ก่อนนะคะทวนครั้งที่แล้วก่อน สมบัติการบวกและการคูณนะคะ การบวก การคูณนะคะ มันมีสมบัติที่เหมือนกันอยู่คือสมบัติการ สลับที่นะคะสมบัติการสลับที่คืออะไรทวนนะลูกนะคือถ้าสมมติหนูเอาตัวเลข2ตัว อันนี้สมมุติว่าเป็นตัวเลขนะคะ ตัวเลข2ตัว มาคูณกันนะคะ คำตอบแล้วถ้า มันจะเท่ากับตัวเลข2ตัวนั้นสลับที่กันแล้วคูณกันเหมือนกันค่ะ เห็นไหม มันจะเท่ากับแบบนี้ลูก เห็นไหมคะ จะมีความเท่ากันนะคะสมมุติว่าเราเอาตัวเลขที่เป็นสี่เหลี่ยมเอาตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยมาคูณกับ วงกลมนะคะมันก็จะเท่ากับวงกลมคูณด้วยสี่เหลี่ยมค่ะผลลัพธ์ที่ออกมานะคะต่อมาการบวกเหมือนกันถ้าเราเอาสี่เหลี่ยมมาบวกวงกลมแบบนี้นะลูกนะ มันก็จะเท่ากับวงกลมบวกด้วย สี่เหลี่ยมค่ะ โอเคไหม อันนี้คือยกตัวอย่างนะลูกยกตัวอย่างนะคะ มาดูข้อต่อไปก่อน วันนี้เนี่ยก็ทำคล้ายๆกับแบบฝึกหัด 1.4 เลยนะคะนักเรียนมาดูค่ะ ข้อ 1 524 บวกกับ 320 แล้วบวกกับจุดๆๆให้เราเติม แล้วส่วนตัวนี้ค่ะ 524 บวกกับจุดๆๆแล้วบวกกับ 1175 แปลว่าอะไรแปลว่า ตัวนี้ขาด ฝั่งเอาฝั่งซ้ายก่อน โอ้ย ฝั่งซ้ายนะคะฝั่งขวา ฝั่งซ้ายขาดเลขอะไรคะ1175ง่ายๆแค่นี้เลยลูกฝั่งขวาขาดเลขอะไรที่มันจะต้องมาเท่ากับฝั่งซ้ายลูกขาดเลข320ค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะอะไร เพราะมีสมบัติการสลับที่ การบวกไม่ว่าจะตัวไหนบวกกันยังไง มัน แต่ละตัวสามารถสลับที่กันได้ นะคะ แต่ละตัวสามารถสลับที่กันได้ ดังนั้นผลลัพธ์เท่ากันไหม เท่ากัน ถ้ายังเป็นตัวเลขจำนวนเดิมอยู่ และเป็นตัวเลข ชุดเดียวกันอยู่นะคะ สามารถที่จะสลับที่กันไปมาได้นะคะ ถ้าเป็นการบวกนะคะ และการคูณนั่นเอง มาดูข้อ ครูจะยกตัวอย่างข้อที่3 ข้อ3นะลูก มาดูค่ะในโจทย์ค่ะ ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาให้มาเต็มเลย ฝั่งขวาเขาให้มาตัวเดียว แปลว่าเราจะต้องหา อีก2ตัวนะคะ ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ ตัวไหนบ้าง ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นี่เอง ใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนใส่ลงไปเลยลูก 25 บวกกับ 673 เห็นไหม เท่ากันไหม พอมาดู2ฝั่ง เท่ากันไหมคะ เท่ากัน แปลว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลว่าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาดูตัวอย่าง ข้อที่6ค่ะ ข้อที่6นะคะ36คูณ22คูณ127เท่ากับ36คูณ22คูณอะไร คูณอะไร 127ค่ะ นะคะ แค่เนี้ยหนู อันเนี้ยมันให้เราเห็นอะไรพอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียน แบบฝึกหัดที่ 1.5 ให้นักเรียนส่งวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำทุกข้อเลยส่งมา แต่พอหนูทำทุกข้อแล้วหนูจะสังเกตได้ว่าอะไร สังเกตได้ว่าตัวเลข เช่นตัวเลขนี้ ข้อ1 เช่นข้อ1 524 บวกกับ 320 บวกกับ 1175 เท่ากับ ตัวเลขเหมือนเดิมเลย นะคะ แค่ว่าการสลับที่ครั้งนี้เนี่ย มันจะเป็นการสลับที่แบบในวงเล็บค่ะ เห็นไหม อันแรกเขาวงเล็บนี้ วงเล็บที่ 524 บวกกับ 320 เห็นไหมคะ แล้วฝั่งขวามือตัวเลขเรียงกันแบบเดียวกันเลย นะคะ แค่ วงเล็บย้ายไปอยู่ด้านหลัง แบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ แบบนี้เลยนะคะ แปลว่าอะไรล่ะ การสลับที่ มันเกิดได้ กับการบวกและการคูณถูกไหมคะ แล้วถ้าเราใส่วงเล็บเข้าไปเนี่ย การสลับของวงเล็บ ก็เกิดได้เหมือนกัน เกี่ยวกับการบวกและการคูณ เพราะมันมีสมบัติการสลับที่นั่นเอง มันคือการสลับที่การคิดก่อนน่ะ นักเรียน การที่เราใส่วงเล็บแบบนี้นะคะ แปลว่าเราจะต้องคิดตัวเลขในวงเล็บก่อน ถ้าเราจะหาผลลัพธ์นะคะ ดังนั้นถ้าในพจน์ด้านซ้าย นี้นะคะ มีตัวเลขอยู่3ตัว มี524ตัวที่1เห็นไหม320ตัวที่2 1175ตัวที่3ดูนะคะ เราจะต้องหาคำตอบว่ามันได้เท่ากับเท่าไหร่ หาผลลัพธ์ฝั่งซ้ายมือ เราจะต้องหาโดยการหาในวงเล็บก่อนเสมอ ถ้ามีวงเล็บมาแบบนี้นะลูก ถ้ามีวงเล็บมาแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราหาเลย ตั้งบวกก็ได้320ถูกไหม เอาตัวที่1ตัวที่2มาบวกกัน เพราะมันอยู่ในวงเล็บต้องเอามาบวกกันก่อน บวกกันแล้วได้เท่าไหร่4 4 8 844เห็นไหมคะ พอเราได้844แล้ว ได้ในวงเล็บมาแล้วนะคะ เราก็เอามาบวกกับตัวที่เหลือค่ะ1175ค่ะ เอามาบวกเลย บวกกัน 9 7 8 9 10 11ใส่1ทบไว้1 9 10ใส่0ทบไว้1 2 2019เป็นคำตอบ นะคะ เราเขียนไว้แบบนี้นะ นี่คือฝั่งซ้ายมือ มาดูฝั่งขวามือ วงเล็บถูกย้ายไปอยู่ด้านหลังค่ะ ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ตัวเลขครอบระหว่าง200 500โทษทีนะ ไม่ได้ครอบอยู่ระหว่างตัวเลข524บวกกับ320แล้ว แต่มันย้ายไปอยู่ด้านหลังค่ะ ไปอยู่ในช่องตัวเลข320บวกกับ1175ค่ะ แปลว่าอะไร ฝั่งขวามือเราก็ต้องคิดตัวเลขในวงเล็บก่อน คิดตัวเลขในวงเล็บก่อนค่ะ แล้วก็เอา1175บวกกับ320ได้เท่าไหร่คะ7 8 9 4 1ได้คำตอบเท่านี้ นะคะ แล้วเอามาบวกกับเท่าไหร่524ค่ะ บวกกัน9 9แล้ว10 11 1ทบด้วย1 9 10 0ทบด้วย1 2 219ค่ะ219 แปลว่าคำตอบที่ได้มาเท่ากันไหม 2019 ค่ะ เท่ากันไหมลูก เท่ากัน แปลว่าอะไร แปลว่าการบวกเนี่ยมีสมบัติการสลับที่ และมีสมบัติการ เขาเรียกว่าอะไร แจกแจง การกระจายนั่นเองนะคะ เนี่ย ก็คือง่ายๆเลยตัวเลขเรียงกันมาชุดเดิม ถูกไหม แต่เอาวงเล็บมาใส่พจน์หน้า 2 ตัว มันก็เท่ากับ ตัวเลขชุดเดิม เรียงกันแบบเดิม แต่วงเล็บย้ายไปใส่พจน์ด้านหลัง ก็มีค่าเท่ากัน แค่นั้นเองลูก การคูณก็เหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ มีสมบัติการสลับที่นั่นเอง อันนี้ที่ครูอธิบายเนี่ยหนูไม่ต้องจดเพิ่มนะ ไออันที่ครูคิดไปเมื่อสักครู่เนี้ยเนี่ย อันเนี้ยหนูไม่ต้องจดเพิ่มนะลูกนะคะ แค่อธิบายให้ฟังว่ามันเท่ากันและสมบัติการสลับที่ ของการบวกกับการคูณเนี่ยมันก็มีสมบัติการแจกแจง มีสมบัติการย้ายวงเล็บด้วยนั่นเองนะลูกนะ แค่นี้ค่ะ วันนี้ที่จะสอนก็มีแค่นี้นะลูก ให้ไปทำมานะคะ ให้ไปทำมา ให้ทำ หน้า 8 มาส่งครูภายในวันนี้ก่อนเที่ยงคืนนะคะ ถ่ายรูปส่งมาแล้วก็อย่าลืม เหมือนเดิมค่ะ เขียนชื่อ นามสกุล นะคะ เลขที่ และชั้น ลงไปด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะครูจะได้รู้ว่าเนี่ยหนูทำจริงๆนะคะ บางคนเอารูปมาจากของเพื่อนแล้วส่งครูมา ให้ครูตรวจ ซึ่ง ลายมือ มันชัดเจนนะคะ ดังนั้นขอเลย ถ้านักเรียนบริสุทธิ์ใจจริงๆ เขียนชื่อนามสกุลเลขที่มา แล้วถ่ายรูปให้ชัดเจนให้ครูเห็น นะคะ เพราะครูมีการตรวจด้วยว่าหนูทำถูกไหม ถ้าหนูทำไม่ถูกครูจะ กากบาทให้แล้วให้หนูมาแก้ ก่อนที่ครูจะให้หนูผ่าน แบบฝึกหัดด้านนี้ไปนะคะ โอเค วันนี้มีเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ